สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โลสุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLTC พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอคำว่า โลกกว้าง คนรอบข้างจึงสำคัญ ผู้ฟังทุกๆท่านครับ เราต้องยอมรับนะฮะว่าโลกนั้นน่ะจริงๆโลกกว้างใหญ่ไพศาลมาก แต่ทางด้านของความรู้สึก โลกกว้างใบนี้กลับแคบลง เป็นเพราะว่าเครื่องมือสื่อสารหรือความเชี่ยวชาญ ความชำนาญการของโลกโซเชียลทางด้านของเทคนิคเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยทำให้โลกทั้งใบอยู่ในฝ่ามือ แต่ในขณะเดียวกันครับ เมื่อเรานั้นต้องการจะประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต คนที่อยู่เคียงคู่และเคียงข้าง รวมถึงคนที่อยู่รอบข้างของเรามีความสำคัญมากๆเลยครับ ในขณะเดียวกัน คนที่อยู่เคียงคู่เราหรือเคียงข้างเรา ถือว่าเป็นหัวใจเป็นปัจจัยใช่ไหมครับ จิตใจของเราก็ยิ่งสำคัญทวีคูณ การที่เราจะเจอเราทำงานรอบนะฮะอยู่กับคนรอบข้างหรือคนที่อยู่เคียงคู่นั้น เมื่อตัวเราเองเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เราต้องปล่อยให้ลงปรงให้เป็น เวลาขึ้นก็อย่าไปหลง เวลาลงก็อย่าไปท้อ ทุกครั้งที่ท้อเราต้องยอมรับนะครับว่าท้อเป็นได้แค่ผ่านไปได้เป็นได้ถึงเพชร ในขณะเดียวกันเราต้องมีหลักการคิดคือไม่ว่าอะไรก็ตามเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใครเจอเราเขาต้องโชคดี เราจะเป็นอย่างที่เราคิดคำว่าคนรอบข้างล้วนมีความสำคัญก็เพราะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเราเนี่ยอยู่ในโลกใบนี้กับคนที่ไม่มีคุณภาพ คนที่มีปัญหาอยู่ตลอดเวลา คนที่สร้างนะฮะหรือทำแต่สิ่งที่มันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ แต่ถ้าหากว่าคนรอบข้างของเราเป็นคนคุณภาพ คนที่เคียงคู่เคียงข้างหรือคู่สมรสของเราเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังดำเนินอยู่ เชื่อไหมครับว่าโลกกว้างใบนี้จะยิ่งน่าอยู่ทวีคูณ ฉะนั้นครับเราเลือกได้ว่าใครที่จะเป็นคนรอบข้างของเรา สังคมของผู้คนคุณภาพเราเป็นผู้กำหนดเป็นผู้คัดสรรและคัดเลือก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เป็นคนเคียงคู่และเคียงข้าง คู่สมรสคู่ชีวิตที่เราจะต้องเจอจะต้องใช้ชีวิตร่วมจึงมีความสำคัญ เราให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้อย่างไร อยู่ที่จิตที่คิดดี อยู่ที่ใจที่มุ่งมั่น ดังนั้นทุกๆท่านครับ อย่างไรก็แล้วแต่โลกใบนี้ก็ต้องเดินไปข้างหน้าหมุนเวียนเปลี่ยนไป ตัวเราเองก็ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ